รถมอไซค์มาคล่องตัว นี่แหละขนมหัวหน้าจำรัส มาส่งอยู่ร้านนี้แหละนะครับ โอ้ นี่แหละครับ ธุรกิจหัวหน้าจำรัส สาวสีดาก็ห่อถ่าอยู่บ้าน หัวหน้าก็ส่งขนมอย่างเดียว โอ้ เพิ่นเข้าท่าอยู่วะ เออ หัวหน้าจำรัสส่งขนมมาให้นะครับ หลายเลยเนี่ย โอ้ สุดยอด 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 นี่แหละครับ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว อาจจะเป็นคู่แรกนะครับ น่าจะเป็นคู่แรก เลยยกตัวอย่างอาชีพ รายได้ การทำมาหากิน มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าหนุ่มไทยกับสาวลาวแต่งงานกันมาแล้วสิมาอยู่กินจั่งใด ถ้าบ่มีเงินมีทองสิอยู่กินกันจั่งใดนะครับ หัวหน้าจำรัสเพิ่นกะได้คบกับสาวสีดาได้แหละครับเนาะ นะครับ เพิ่นก็เป็นอดีตสาวเปิดใจนะครับ รักต่างวัยคู่นี้ น่าจะเป็นคู่แรกๆ นะครับ ที่สมหวังนะครับ คู่เดียวในรอบปีกว่าๆ นะครับเนาะ นี่เลยนำเสนอเรื่องราวการทำมาหาอยู่ในเมืองไทยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สาวสีดาเพิ่นกะ หัวหน้าจำรัสกะพาขายขนมนะครับ ในรัศมี 50 กิโลเมตร ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ข้ามมากาฬสินธุ์บ้านผมนะครับ เพราะว่ามันเขตชายแดนติดต่อกันนะครับ สาวสีดาก็ได้วันละ 300 เฮ็ดร่วมกันกับน้องสาวหัวหน้าจำรัสนะครับ รับขนมมาขาย แต่สอบถามกันเลยก็มาส่งอยู่ร้านผม มันก็สอบถามหัวหน้าจำรัสก็กำไรมื้อละ 1,200 หา 1,500 นะครับ หักค่านั่นค่านี่แล้วก็พอทำอยู่ครับเนาะ มื้อละ 1,000 กว่าบาท สาวสีดาก็มีเงินนะครับ เดือนละ 8-9 พันนะครับ เก็บกำไปต่อบัตรทุก 2 เดือน ก็ได้ส่งเสียทั้งบ้าน ค่าใช้จ่ายทั้งบ้านก็เงินรายได้จากนี่แหละครับเนาะ ไปๆ มาๆ ทุก 2 เดือน มีเงินมีทองก็ไปมาได้นะครับ บ่เครียด ถ้าสาวลาวคนใดมาอยู่ไทย มาแต่งดองกับหนุ่มไทย บ่มีการงานทำก็สิเกิดการเครียดนะครับนะ ปวดหัวนะครับ บ่มีอาชีพ ก็เกิดการเลิกราได้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ยกตัวอย่างมาให้หนุ่มไทยสูงวัยทั้งหลายที่จีบสาวลาว บ่ว่าในรายการเปิดใจหรือในโลกออนไลน์นะครับ ต้องคิดถึงอนาคตว่าจะเฮ็ดอาชีพอิหยังให้สาวลาวนะครับเนาะ บ่แม่นสิแต่งดองกันมา มาอยู่แล้วฟาดดากกันบ่พอเดือนแล้วเลิกรากัน บ่มีอาชีพ สาวลาวก็สิกลุ้มใจเซ็งนะครับนะ อยู่เปล่าๆ บ่ดีนะครับ สิพากันไปทำมาหากินอยู่เมืองหลวงของไทย กรุงเทพฯ ปริมณฑล มันก็มีบ้านเขาเข้าซื้อนะครับ สำหรับหัวหน้าจำรัสนี่เพิ่นมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ แต่เวลาทำนาก็ทำนานะครับเนาะ ข้ามไปทำนาบ้านสาวสีดา แล้วก็ทำนาตัวเองบ้างนะครับนะ เวลาว่างๆ แบบนี้ก็มีอาชีพค้าขาย ห่อขนมพวกแซนด์วิช ขนมปังนะครับนะ ส่งร้านค้า มาฮอดร้านผมพี้แหละครับ นะครับนะ เมื่อวานก็ได้จ่ายหัวหน้าจำรัสไปเกือบ 500 บาทนะครับนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ หัวหน้าจำรัสเพิ่นก็รวบรวมส่งร้านนั่นร้านนี้ก็มีกำไร มื้อละ 1,000 กว่าบาท เดือนหนึ่งก็ 2-3 หมื่นก็อยู่ได้แล้วครับเนาะ ก็เลิกทำงานก่อสร้างแล้วครับ เพราะว่าอายุหลายแล้ว ขึ้นเฮือนขึ้นซาน ยกปูนยกอิฐก็น่าจะบ่ไหวแล้วครับเนาะ ก็ต้องเฮ็ดง่ายๆ แบบนี้นะครับ ดังนั้นหนุ่มไทยสูงวัยต้องคิดให้หนักแล้วครับ เทียบเคียงตัวอย่างมาให้เบิ่งแล้วนะครับนะ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวนี่ รักข้ามประเทศนี่ มันต้องมีอาชีพรองรับให้ผู้สาวนะครับ ถ้าท่านมีเงินเดือนประจำเป็นข้าราชการเกษียณก็บ่มีปัญหา เลี้ยงกันได้ เลี้ยงกันได้ แต่ว่าสาวลาวสิหงอยเหงานะครับนะ นั่งอยู่แต่บ้านซื่อๆ นี่ก็บ่ได้ เพราะว่าสาวลาวปกติแล้วเป็นคนทำมาหากินขยันขันแข็งนะครับ ถ้ามีอาชีพมอบให้แบบนี้ก็ โอ้ สบายสบายนะครับ นี่นั่งห่อขนมอยู่เฮือนซื่อๆ ได้ครับนี่ แล้วก็ส่ง ส่ง ส่งนะครับ ผมเคยไปเห็นแล้วครับ บ้านคำปะอุงร้อยเอ็ดนี่ครับเนี่ย ผมไปเฮือนหัวหน้าจรัสมาแล้วครับ บ่มีปัญหานะครับ สาวลาวผมก็ถามแล้ว น้องสีดาอยู่ได้นะครับเนาะ อยู่ได้มีความสุขนะครับ บ่มีปัญหาเลยนะครับ การครองเรือน ดังนั้นการใช้ชีวิตของสาวลาวมาอยู่ในไทยนี่ก็หลายๆ คู่ก็น่าจะมีความสุข ถ้ามีอาชีพ มีงานทำให้เขานะครับเนาะ แต่ผมเป็นห่วงหนุ่มไทยหลายๆ ท่านนะครับ ที่จีบสาวลาวมา หาอาชีพบ่ได้ ผู้เฒ่าอายุ 50 60 ถ้าสาววัยรุ่นอายุ 20 ต้นๆ นี่ สิพากันทำมาหากินอีหยังนะครับนะ ผู้เฒ่า 50 60 สิไปทำงานในเมืองหลวงกรุงเทพฯ ปริมณฑล ไผสิจ้างนะครับเนาะ เป็นยามก็ยากอยู่เด้ครับ ถ้ามีงานทำก็ดีนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ บ่แม่นคิดว่า เออ มีเงินสักก้อนหนึ่งแสนสองแสน อยากไปจีบสาวลาวในรายการเปิดใจหรือในโลกออนไลน์นี่ แต่จีบเขานี่ก็สิเบิดไปครึ่งหนึ่งแหละครับ เงินแสนน่ะ ส่งเสียกันอยู่นี่ เทื่อที่เว้าเข้าใจกัน เทื่อที่สิได้แต่งดองกันมานะครับนะ อย่างหัวหน้าจำรัดนี่ ผมคลุกคลีกับหัวหน้าจำรัดนี่ ค่าสินสอดจัดงานแล้วบ่ถึง 40,000 นี่ครับ มอบเงินประมาณ 2-3 หมื่นนี่นะครับเนาะ ต่อรองจากค่าสินสอด 200,000 ทองบาทหนึ่ง เหลือเงิน 30,000 แบบบ่มีทอง ลองดูติล่ะ มาทำมาหากินอยู่เมืองไทยก็เลยซื้อทองซื้อ ให้เงินกันเรื่อยๆ มันก็คุ้มค่าแล้วครับนะ ทางบ้านฝ่ายหญิงก็พอใจ เพราะว่าส่งเสียทางบ้านแทบทุกเดือน เงินบ่ได้ขาดได้เขินนะครับ การค้าการขาย สาวสีดาก็บ่ได้น่าจะได้ใช้เงินหยังนะครับ เดือนละ 8-9 พันนี่ส่งบ้าน 5,000 สบายสบายนะครับ มาได้เงินทุกมื้อ มื้อละ 300 400 นี่ สบายสบายเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยทั้งหลายคิดให้หนักเลยครับ บ่แม่นอยากฟาดดากว่า เอ้ย จั่งใดก็เอาสาวลาวมาให้ได้ซะก่อน แต่งดองมาก็บ่มีหยังสิค่อยเฮ็ดแต่แย่เด้ครับ บ่มีหยังงานให้เขาทำ จั่งหนุ่มอยู่ภูเก็ตก็ว่าหางานอยู่ห้างให้สาว ขายเครื่องขายของอยู่ร้านเก๊กคนหนึ่ง ก็มีงานทำมื้อละ 350 นี่ก็อยู่ได้นะครับนะ จั่งหัวหน้าปรีชา เมืองชัยภูมิก็ หัวหน้าเพิ่นก็เป็นยามอยู่ร่มเกล้า เขตแถวๆประเวศหรือลาดกระบังบ่ครับ แถวนั้น แล้วก็สาวลาวก็ทำงานอยู่ร้านอาหาร เป็นเสิร์ฟอาหารอยู่นั่นแหละครับ อยู่แถวๆ นั่นแหละ มีงานทำมื้อละ 300-400 นี่ก็อยู่ได้คู่นี้นะครับนะ และคู่อื่นๆ ล่ะครับ มันอยู่จั่งใดล่ะครับ บาดทีนี้ บ่มีงานทำ บ่มีพาสปอร์ต อันนี้ไปต่อพาสปอร์ตทุกเดือนก็เดือนละเกือบ 2,000 นะครับ ค่ารถไปกลับนี่ขนาดอยู่แค่ร้อยเอ็ดนี่ หัวหน้าจำรัสขับรถไป ค่าน้ำมันไปกลับร้อยเอ็ดก็พัน เกือบพันเลยครับ 500-600 เด้ครับ เข้าไปลาวแล้วเผลอๆ เป็นพันนะครับ คันตระเวนหาเที่ยวหาเล่นนะ ค่าต่อบัตรอีก บ่ต่ำกว่า 400-500 แล้วครับ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวอะ หนาวเหนียงคือกันนะครับนะ ทุก 2 เดือนเนี่ย คิดเบิ่งติล่ะ นี่แหละครับ ความจริงมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ บ่แม่นที่เอามาสร้างครอบครัว คิดว่าอยากได้แต่สาวส่ำน้อย อยากฟาดดากเขา บ่คิดถึงอนาคต โอ้ย เบิดเงินฟรี เสียฟรีครับเนี่ย นี่เว้าดึงสติเตือนใจกันซื่อๆ เด้อครับ เว้าให้คิดยากไว้ มันจั่งสิง่ายขึ้นนะครับ ทุกอย่างอย่าไปคิดง่ายๆ ในโลกนี้ถ้าเฮาคิดยากไว้ มันจะง่ายขึ้น บ่ว่าเฮ็ดหยังนะครับนะ บ่ว่าเฮ็ดธุรกิจหรือจีบสาวหรือหยัง หาอุปสรรคไว้ คิดว่าอุปสรรคกีดขวางไว้นะ ถ้าไปคิดว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น โอ้ย เรียบร้อยครับ บ่พอ 5 มื้อ เผลอๆ เลิกรานะครับนะ เสียเงินแต่งเป็นแสนก็ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้น หนุ่มไทยหรือหนุ่มเมืองนอกหลายๆ ท่าน ที่อยู่กินกับสาวลาวเดี๋ยวที่มาขอมาแต่งสาวลาวก็วางแผนไว้หลายคนอยู่นะครับนะ เพราะว่าหนุ่มเมืองนอกก็อาจจะมีเงินวางแผนไว้ แต่ว่าหนุ่มในไทยถ้ามีอาชีพ มีสวนอ้อยสวนมัน มันก็แม่นอยู่ครับ เงินรายปี แต่มันต้องใช้ทุกมื้อเด้อบาดนี่ กินอยู่ทุกมื้อ ซื้อกินซื้ออยู่อย่างน้อยก็มื้อละ 200 แหละครับ ใช้ชีวิตนี่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปนำนะครับนะ ทำมาหากินทุกมื้อนี่มีแต่ซื้อเด้ครับ ยามฝนที่ไปไต่กบไต่เขียดไปได้บ่เฒ่าปานนี้นะครับนะ มีแต่ลูกหลานหาให้กิน บางคนก็ไปได้อยู่ ก็บ่มีปัญหาหรอกครับ ทำมาหากินนะครับ ใช้ชีวิตมันต้องใช้เงินซุมื้อนะครับนะ สิเอาเขามายากลำบากนำ เขาบ่อยู่หรอกครับ โดยเฉพาะสาวลาวถ้ามาอยู่ไทย มาอยู่กับหนุ่มไทย ต้องมีเงินส่งเสียทางบ้านอย่างน้อยเดือนละ 2,000 ถ้าท่านบ่มีเงินเดือนละ 2-3,000 ให้สาวลาวส่งเมือบ้านนี่ เขาเปิดอาลาดนะครับ เพราะว่าเขาต้องแต่งกับหนุ่มไทย เขาคิดว่าที่ชีวิตการเป็นอยู่จะดีขึ้น ผมถามหลายๆ คนแล้ว คันซั่นเขาก็เอาผัวลาวนำกันแล้ว ถ้าเขาบ่เพิ่งหนุ่มไทย หนุ่มไทยเป็นหลัก เป็นผู้นำในการทำมาหาเงิน ถ้าคุณทำบ่ได้ มาอยู่กินนำกันเนี่ย บ่มีเงินส่งเสียให้สาวลาวเดือนละ 2-3 พันให้พ่อให้แม่เขาใช้แหละ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เลิกนะครับนะ การฟาดด่ากันใหม่ๆ มันก็มีความสุขอยู่ มันก็ฮักแพงกันนะครับ แต่โดนไปอะ เรื่องเพศเป็นรองเรื่องเงินนะครับนะ เรื่องเซ็กเป็นรองเรื่องเงินนะ ถ้าบ่มีเงินเนี่ยบ่มีความสุขนะครับ เลิกลาหาคนใหม่นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ฝากไว้คิดสำหรับรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ